นู่นนะทุกคนโอ้โห อันนั้นงงมากเลย นั่นก็งงครับ อันนี้ก็งงครับโอ้โห สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับ อากาศครึ้มเลยไม่ได้ออกป่านะครับผม ก็เลย ฝนไปปล่อยด้วย <laughs> มายังไงก็ไม่รู้นะครับ เลย มาหาดูแมงกวางนะครับผม วันนี้วันที่27นะครับ27พฤศจิกายนนะครับ ว่างก็เลยมาดูแมงกวางเดี๋ยวจะจับตัวผู้สักหน่อยนึงนะครับเอามาถ่ายให้ดูนะครับ แต่ไม่ได้จับไปคั่วนะแมงกวางตัวเมียนี่เยอะนะครับผมอิจิแล้วก็อีแมทนะครับบ้านผมจะเรียกแมท นี่ก็เยอะนะครับผมเนี่ยต้นนี้เนี่ยนะครับเนี่ยเห็นอยู่นะ 2-3 คู่นะครับแต่มันไม่งงนะครับ งงสงสัยจะมีรอยเด็กเล่นไปเมื่อวานนะครับเพราะว่ามีรอยฟันกิ่ง แล้วก็มีรอยไม้พาดน้ำไปนะครับ แสดงว่าเด็กแถวๆนี้มาหาไปคั่วไปกินอะไรเงี้ยนะครับผมหรือไม่ก็หาไอ้งงอย่างเดียว นะครับ พื้นที่มันเป็นรกร้างนะผมมันจะเยอะนะครับแต่ถ้าตรงไหนที่นาข้าวเยอะๆเลย นาเขียวๆที่เขาฉีดยาฉีดสารนะทั้งทับทิมทองทั้ง กวางเนี่ยหรือว่าแมลงเล็กๆน้อยๆมันไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยครับผมเป็นคลองเป็นอะไรเต็มเลยนะ แล้วก็มีต้นไม้ยะลับตลอดคลองครับผมแต่ละคลองนะครับต้องดูนะครับ บางที่ก็หาให้ตายก็ไม่เจอนะครับเพราะว่า มันมีสารมีนาข้าวมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีที่เป็นที่รกร้างโอ้โหเยอะมากเลยบางทีเกาะเป็นก้ามเลยนะครับ ผมมีรีวิวเงี้ยน้องๆที่อยู่กำแพงไปเห็นละโอ้ยพี่พานมางี้นี่หว่า <laughs> แต่ก็มีรอยคนหาตลอดคลองนะครับผมบางทีก็เอาไปคั่วกันนู่นนู่นเกาะให้ดำเลยฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นนะครับผม เดี๋ยวนะทางไม่ค่อยดีปึ๊บ โอ้โหอันโน้นเพียบเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดู น้ำมันลึกนะไม่งั้นผมจะข้ามไปเอาตัวผู้ใหญ่ๆเนี่ย มาถ่ายให้ดูนะครับ นู่นนะทุกคนโอ้โห อันนั้นงงมากเลย นั่นก็งงครับ อันนี้ก็งงครับโอ้โห เนี่ยครับผมมันเยอะ นั่น นู่นก็งงนะนี่ก็ใช่หมดเลย แต่มันเป็นน้ำครับผมข้ามไม่ได้ แล้วนี่ทั้งนั้นเลยนะเห็นไหมเห็นงงไหมครับ โน่นก็ใช่ครับผม โน่นก็สองคู่เลยนะครับ ไปครับผม นิ่งเลย อันนี้ เดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามีเขาใหญ่กว่านี้อีกหรือเปล่านะครับ ไอตัวนี้เขื่องกว่านะครับผม เขื่องกว่าตัวโน้นนะ มีเยอะครับผมทั้งบ้านผมนะครับก็คือว่ามันป่ามันไม่ค่อยเขาฉีดสารกันนะครับเขาไม่ค่อยได้ใช้สารกันเนาะ มันก็เลยเยอะนะครับแต่บางที่ที่มีสารเนี่ยโอ้โหมันเหลือน้อยนะครับ มันไม่ค่อยมีเลยล่ะแต่แปลกนะครับผมแมลงทับทิมเนี่ย หรือว่าแมงทับทิมทองนะครับไม่มีเลย ในพื้นที่ที่ผมไปดูกวางนะครับมีแต่กวาง ไอ้ต้นที่เคยกินเนี่ยมันก็ไม่กินนะครับแมงทับทิม <laughs> จับมาหลายตัวผมเป็น10นะครับเฉพาะตัวผู้เอามารีวิวนะครับ นี่ครับผมงงๆอย่างนั้นเลยฮะ ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ